ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หน้า
รำไปด้วยยิ้มไปด้วยนะครับ ยิ้มเลยนะครับยิ้มด้วย สุดยอดครับสุดยอดปรบมือให้หน่อย
ท่านนายกยังอยู่ไหมครับท่านนายก
ยังอยู่ครับยังอยู่
ท่านนายกสอบถามสอบถามพี่น้องนะครับว่า
เริ่มแล้ว ยัง ยังยังแข็งแรงแต่โรยราเล็กน้อยครับ
สู้ไหม ครับท่านท่านนายกถามหน่อยครับว่าพี่น้องคนขอนแก่นสู้ไหมครับ
ผมไม่ต้องถามท่านมองถามคนก็บอกสู้แสดงว่า
Everything changes.
Life.